สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็วันเสาร์นะครับ ฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ ตอนนี้หมดสัปดาห์ทีมชาติแล้วนะครับ เกมลีกจะกลับมาเตะกันตามปกติแล้วนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ผมอันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณทางสโบท็อปนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักของ Leeds United เลยนะครับ ผมก็มีทางเลือกมากมายสำหรับนักเสี่ยงทายแล้ว ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับ ก็มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับ ผมก็ถ้าสนใจนะครับ สมัคร add ไลน์มาได้ที่ add ไลน์ 478PSGYW นะครับ <coughs> วันนี้นะครับจัดมาให้แล้ว 2 คู่ในเรื่องของทัศนะนะครับ ผมไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่าง บาเยิร์นมิวนิกครับเจอกับแวร์เดอร์เบรเมนนะครับผมก็เป็นศึก บุนเดสลีกานะครับ บาเยิร์นเองเป็นทีมที่มีนักเตะไปรับใช้ชาติก็เกือบทั้งทีมเลยนะครับก็มีตัวที่ล้าๆมาบ้างเจ็บมาบ้างนะครับแต่วันนี้ในภาพรวมก็ถือว่า ยังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเยอรมันแล้วก็ ชื่อชั้นห่างกับทุกๆทีมเลยนะครับผมยิ่งกับเบรเมนเนี่ยต้องบอกว่าห่างกันเยอะผลงานต่างๆสวนทางกันมากๆนะครับบาเยิร์นเกมรุกจัดจ้านนะครับยิงได้ถล่มทลายแบบ 3 4 5 ลูกต่อเกมนะครับยิงได้เยอะมากๆนะครับผมส่วนเบรเมนนี่ไม่ชนะใครมาติดต่อกันก็เราลา4เกมรวดแล้วนะครับเป็นการเสมอทั้งหมดเลยนะครับวันนี้คิดว่าเจอกับบาเยิร์นในการไปเยือนที่ บ้านของบาเยิร์นผมคิดว่าน่าจะรอดยากนะเพราะว่าบาเยิร์นเองก็ถือว่าแข็งแกร่ง หมดจดอยู่แล้วนะครับเล่นในบ้านด้วยวันนี้คิดว่าราคาเปิดมาอาจจะดูแพงนะครับแต่ ถ้าเกิดต้องเชียร์จริงๆก็ต้องเชียร์ที่บาเยิร์นนั่นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ยิงทลายคู่แข่งทุกทีมเลยนะครับอย่างเบรเมนเนี่ยเจอกับบาเยิร์นที่นี่มาเกมล่าสุดก็โดนไป6ลูกนะครับก็เดี๋ยวแล้ววันนี้คิดว่าน่าจะต้องเชียร์บาเยิร์นแหละเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับเกมระหว่างเซบีย่าพบกับเซลตาบีโก้นะครับ คู่นี้ผมคิดว่าค่อนข้างใสนะ สำหรับตัวผมเลยเพราะว่าเรื่องของผลงานมัน สวนทางกันมากๆนะครับเซบีย่าผลงานดีกว่าอาจจะมีแผ่วบ้างนะแต่ส่วนใหญ่คือเก็บแต้มได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ จุดเด่นของพวกเขาคือเกมรุกแล้วก็ การเล่นในบ้านที่ค่อนข้างจะสถิติดีมากๆนะครับอย่างปีนี้ในบ้านของเซบีย่านะครับถ้าเกิดนับรวมทุกรายการก็ ชนะมารัวๆเลยนะครับมีแพ้แค่2เกม ก็คือการแพ้ เอบาทีมเดียวนะนอกนั้นคือชนะหมดเลยนะในบ้านปีนี้นะครับคือแข็งแกร่งมากแล้วเซลต้าบีโก้เนี่ยเป็นทีมที่ผลงานห่วยแตกมากๆนะครับไม่ชนะใครมาติดต่อกัน7เกมรวดแล้วนะครับ รุกก็ไม่ดีรับก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกอย่างน่าจะเป็นใจให้กับทางเซบีย่ามากกว่านะครับ ราคาเปิดมาที่1ลูกผมคิดว่าวันนี้ใสๆเลยครับเซบีย่าคือทีมที่น่าต่อมากๆเลยนะครับผม สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ก็ให้มองไปที่ทางฝั่งของเซบีย่าและก็ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับ เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับผมก็มีทางเลือกมากมายสำหรับนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ เรื่องของการเงินก็มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้ที่ @line478PSGYW นะครับ สวัสดีครับ